วันนี้ผมก็ ว่างๆครับ <laughs> ไปเช็คร่างกายสักหน่อยครับวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ไลฟ์สด ใครว่างๆครับเข้ามาได้นะครับทักทายกันนะครับวันนี้ YouTube YouTuber วุฒิซิตี้ wutjaipeng ครับไปครับผม ครับช่อง กับใครๆหลายคนก็อาจจะ รู้จักดีครับ <laughs> ก็ลงลงคลิปก็เรื่อยๆครับลงคลิปเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็ กำลังปั่นยอดนะครับ ยอดนะครับ ยอดช็อตก็สิบล้านนะครับก็ตอนนี้ก็หกล้านกว่าครับขอบคุณ ผู้ ผู้สนับสนุนนะครับทุกคนเลยนะครับที่ คอยสนับสนุนมา เรื่อยมานะครับตลอดมานะครับ รวมทั้ง เอฟ ซี บางคนนะครับก็ส่งกำลังใจให้ตลอดนะครับก็หลังๆมาก็ ลงคลิปก็ เรื่อยๆนะครับก็อาจจะมีคลิปใหม่คลิปเก่าปนกันไปนะครับก็ นี่ก็ ธรรมดานะครับก็เราก็ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับก็อาจจะ ลงคลิปเก่ามั่งคลิปใหม่มั่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ ขออภัยทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ ได้ เข้ามารับชมกันเรื่อยๆนะครับมีคอมมงคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ช่องผมก็ไม่ใช่ช่องใหญ่โตอะไรนะครับ ช่องเล็กๆช่องหนึ่งครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ส่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็นานๆทีก็มาไลฟ์สดนะครับนานๆทีนะครับก็ มาเจอกันนะครับ อ่าเฟิร์น อ่าสวัสดีครับสวัสดีสองท่านนะครับ สวัสดีสองท่านครับที่มาทักทายกันนะครับวันนี้ Hi hi hello hi hi hello Hi hi hello นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ไลฟ์สดหลังๆมาก็อาจจะไม่มี ไม่มีใครเข้ามา ถ่ายหรือว่าเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ เห็นได้จากนะครับ ช่องหลายๆหลายๆท่านนะครับที่เขาไลฟ์สดนะครับก็อาจจะไม่มีใคร ก็อาจจะมีมันน้อยนะครับ น้อยมากที่จะเข้ามาชมหรือว่าเข้ามา ร่วมกิจกรรมในไลฟ์สดนะครับแต่ละคนนะครับก็อันนี้ก็ผมก็ เข้าใจครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็แค่อยากมาทักทาย เอฟ ซี หรือว่าทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนผมเป็นมาโดยมาตลอดอ่าโดย มาโดยตลอดนะครับอ่าครับผม <laughs> แล้วก็พูดผิดพูดถูก ขออภัยนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีสิบสี่ท่านนะ <laughs> สวัสดีสิบสี่ท่านนะครับเข้ามาวันนี้นะครับ ถ่ายกันครับวันนี้ <laughs> วันนี้ก็หยุดพักหนึ่งวันนะครับสองวัน <laughs> ไป ไปเช็คร่างกายมาครับก็ มีโรคนะครับ ต้องพักผ่อนครับ ครับหมอบอกว่า เป็น กล้ามเนื้ออักเสบ ก็พักพักผ่อนนะครับก็กินยาก็ น่าจะหายนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีสามสิบห้าท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับ <laughs> สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับอ่าแต่แต่ไม่รู้นะครับว่าคอมเมนต์มันหายไปไหนครับก็ไม่รู้นะครับอาจจะไม่มีคอมเมนต์